สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า GIGA Dragon War นั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเรามาดูกันดีกว่าว่ามีวิธีการไหนบ้างในการเพิ่ม CP ให้ตัวละครนะผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะให้เรามาที่กระเป๋าก่อนนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็จะเป็นพวกอุปกรณ์สวมใส่นะครับเมื่อเราสวมใส่อุปกรณ์ที่มีระดับที่ดีขึ้นหรือว่าอุปกรณ์ที่ตีบวกมาเยอะขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับเห็นป่ะ CP ก็จะเพิ่มขึ้นจาก เจ็ดพัน นะครับหรือลองใส่อัตโนมัติดูนะครับเป็น แปดพันเก้าร้อย อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ในช่วงเริ่มต้นนะครับอุปกรณ์พวกนี้เราสามารถ เปิดหาจากกล่องกาชาในร้านได้นะครับตัวนี้ก็แนะนำนะครับใครที่เล่นเกมนี้นะอยากจะหาอุปกรณ์เริ่มต้นดีๆนะครับเรามาที่ร้านค้าก่อนแล้วก็กล่องสุ่มอุปกรณ์ตรงนี้นะครับเดี๋ยวลองสุ่มดูนะ อ่ะผมสุ่มสักสิบกล่องดูนะครับซื้อเลย นะครับเห็นปะไอเทมพวกนี้นะครับเราจะช่วยในการเล่นช่วงต้นเกมค่อนข้างดีนะครับเดี๋ยวสุ่มอีกสิบกล่องแล้วกัน อ่า นี่ครับเมื่อเราสุ่มได้แล้วนะครับให้เรามาที่กระเป๋า ถ้ามีไอเทมชิ้นไหนที่มันเปลี่ยนแปลงขึ้นนะครับมันก็จะสามารถใส่ให้เรานะครับตอนนี้เห็นปะ CP ผมเป็น เก้าพันสองร้อย แล้วนะครับจาก แปดพันเก้าร้อย นะอันนี้เป็นของที่แบบ มันขึ้นมาเฉยๆนะครับไม่ไม่ต้องไปสนใจนะเนี่ย CP ผมตอนนี้ เก้าพันสองร้อย นอกจากนี้นะครับเราสามารถทำอะไรเกี่ยวกับการเพิ่ม CP เพิ่มเติมได้บ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับต่อจากการใส่อาวุธเนาะก็จะเป็นการบวกอาวุธต่างๆนั่นเองนะครับนะก็อาวุธพวกนี้เราสามารถกดตีบงตีบวกได้นะครับมาด้านขวาบนนะครับแล้วก็มาที่ช่างเหล็กนะครับคืออาวุธทุกชิ้นนะครับเราสามารถตีบวกได้นะแล้วเราจะตีบวกได้ยังไงในเมื่อเราไม่มีหินใช่ไหมครับให้เราเปิดกระเป๋าก่อนนะ อ่าแล้วทีเนี้ยเราทำการ แยกส่วนพวกอาวุธต่างๆที่แบบเราไม่ได้ใช้แล้วนั่นเองนะครับเราจะได้พวกหินต่างๆมาเนาะอันนี้ก็แยกก่อนนะคลิกแยกก่อน โอเค อันไหนไม่ได้ใช้ผมแยกหมดเลยนะ แล้วกดแยกส่วนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวทีนี้นะครับระบบก็ จะบอกนะครับเราได้อะไรบ้างอันนี้เราได้หินเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราแยกอีกแล้วกันนะครับ ระดับสีม่วง อ่ะแยกไปเยอะๆเลยนะครับ อ่ะ แยกปุ๊บ นี่ครับเราก็จะได้พวกหินมา อ่าได้ตัวนี้มาด้วยนะครับผม โอเค ทีนี้นะครับ ให้เราไปที่ด้านขวาบนนะครับเมนูแล้วก็มาในส่วนของช่างตรงนี้นะครับทีนี้เราสามารถกดบวกได้แล้วนะ ก็สำหรับการเพิ่ม CP นะครับก็จะมีการตีบวกปกตินะครับการเสริมพลังเนาะเสริมพลังก็ใช้ตัวนี้นะครับสามารถหาได้จากการ ตกปลานะครับแล้วก็การย่อยอาวุธเมื่อกี้นะครับสีม่วงเนาะ แล้วก็ตัวนี้ฝั่งพงฝั่งพลอยอะไรแบบนี้นะครับก็เพิ่ม CP เหมือนกันนะครับการอัปเกรดนะครับก็ การอัปเกรดแบบ auto นะครับผมแนะนำ auto แล้วกันนะครับแล้วก็อุปกรณ์ทั้งหมดเนาะเพราะว่ามันจะได้เฉลี่ยเลเวลกันไปใช่ไหมเนี่ยครับเลเวลมันใกล้เคียงกันเห็นป่ะ อาวุธผมมันจะโดดอยู่อันเดียวเนาะอันนี้จะเป็นค่าเฉลี่ยนะครับสำหรับตัวเนาะแล้วก็สามารถเสริมพลังตรงนี้ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นดาวเนาะอันนี้สามดาวแล้วนะครับกดอีกครั้งหนึ่ง สี่ดาวหน่อย มาเข้าให้ครับสี่ดาว มาเข้าให้ไม่ติดครับ จริงๆ ถ้าเราเราเสริมอุปกรณ์ตรงนี้ดีขึ้นนะครับ มันจะมี status อะไรเพิ่มเติมด้วย แล้วก็อุปกรณ์มีแสงด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็เป็น เก้าพันหกร้อย แล้วนั่นเองนะครับท่านผู้ชมแค่ทำการบวกเฉยๆนะ อาจจะไม่ได้มีอะไรแบบเยอะแยะนะครับ นอกจากนี้นะครับตัวการเพิ่ม CP อื่นๆนะครับ จะมีในส่วนของแบบเพิ่มแบบง่ายๆนะครับ ก็ระบบ skill ต่างๆ พวกนี้ผมแนะนำนะครับให้มาอัพนะ อาจจะไม่ได้เพิ่มเยอะมากนะครับ แต่ว่า CP ก็ขยับทุกครั้งที่เราแบบทำการอัพเลเวลเนาะ นอกจากนี้นะครับอะไรที่เพิ่ม CP ง่ายๆ ก็เช่นโซนะครับสำหรับใครที่แบบกำลังอยากจะเพิ่ม CP นะครับ ไปหาพวกชิ้นส่วนโซอะไรพวกนี้มานะครับ แล้วกดเสริมพลังเนาะประมาณนี้นะครับ มันสามารถหาได้เรื่อยๆนะครับ มันมีเยอะนะอ่ามีเยอะนะครับ ตัวไหนเราหาสำเร็จแล้วเรายังไม่ได้เปิดนะครับเนี่ย เห็นปะ CP ก็เพิ่มเรื่อยๆนะครับ อืม นี่ครับ ได้บวกหนึ่งบวกสองนี่ครับ มันก็บวกขึ้นมาเรื่อยๆนะ เออ เห็นไหมนี่ครับ ได้ status ตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการหาโซแบบง่ายๆนะ จริงๆก็แค่กดตามรอยนะครับ ทีนี้เขาจะบอกนะว่ามันอยู่เมืองไหนอะไรยังไงนะครับ เราแค่กดคลิกปุ๊บ ระบบก็จะพาเราไปที่เมืองนั้นๆเลย แล้วก็สามารถปล่อยบอท เอ เอฟ เค ไว้ได้นะครับ เพราะว่าเกมนี้สามารถบอทได้ค่อนข้างสะดวกสบายอยู่แล้วนะครับ อ่า นอกจากนี้นะครับก็จะมีในส่วนของพวกม้าต่างๆนะครับ เวลาเราอัปเกรดอะไรแบบนี้นะครับ เห็นป่ะ CP มันขึ้นด้วย อ่า ตรงนี้จะเป็นระบบการอัปเกรดม้านะครับ นี่ โอ้โห อัพกันไป CP มันขึ้นไปแล้วนะครับ นี่ครับ แล้วก็ในส่วนของพวก skill ต่างๆเนาะ ตรงนี้นะครับ อ่ะ อัพเติบโตนะครับ มันจะบอกนะว่ามันเพิ่มอะไร นี่ อ่ะ หมดแล้วนะครับ ตัวนี้หาได้จากไหนนะครับ เราสามารถหาได้จากในส่วนของเอ่อตัว dungeon นะครับ ตรงนี้ นี่ครับ กิจกรรมตัวนี้เนาะ ในการกิจกรรมยิงปืนนะครับ ตัวนี้ตัวในการเพิ่มดาวนะครับ ตกปลา ส่วนนกหวีดยิงปืนนะครับ ไปทำมินิเกม หรือว่าไปเล่นมินิเกมยิงปืนนะ เราก็จะได้นกหวีดมานั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับ มันจะมี skin ของพวกม้าต่างๆนะครับ มันจะได้พวก status เพิ่มเติมเห็นปะเออ เราซื้อพวกนี้ครับ เราจะได้ status ด้านซ้ายมือตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็จะบวก CP เท่าไหร่ก็ดูตรงนี้เลยนะครับ ด้านซ้ายเนาะ ประมาณนี้นะครับ นอกจากนี้ที่เป็นแบบไฮไลท์หลักๆในการเพิ่มเลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ dragon นะครับ ก็คือมังกรเนาะ อ่า คือมังกรตัวนี้นะครับ มันจะมีมังกรที่เราสามารถเพิ่ม CP ได้นะครับ แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ ที่เป็นแบบ connector นะครับผมสำหรับตัวนี้เนาะ มันจะมีหลากหลายดาวเหมือนกันเนาะ character อะไรพวกนี้เราสามารถกดอัปเกรดได้นะครับ ก็กดไปนะครับ เราสามารถเสริมพลังให้มังกรได้นะครับ เอาอันที่เราไม่ได้ใช้แล้ว นี่เสริมพลังให้มังกรเนาะ เวลาเราเลือกมังกรออกมาใช้นะครับ มันจะได้แบบมีพลังที่แบบเพิ่มขึ้นนะ เสริมพลังนะครับ นี่ กดไปเลยนะครับ โอ้โห แตกครับ แตกครับ เฮ้ย คือถ้าสมมติว่าไอ้ connector เราอะระดับมันสูงอะครับ โอกาสมันก็จะแบบติดเนี่ย ต้องดูเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ ไอเทมที่เรามาบวกอะ เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เห็นปะ โอกาสติด สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วมันก็เรียบร้อยนะครับ ตามนั้นตามนั้นนะมันตีไม่ติดนะครับ นอกจากนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ด้านขวามือตรงนี้นะครับ ยังมีอีกตัวหนึ่งเนาะ ก็จะเป็นระบบคู่หูนะครับ หรือว่าตัวเนี้ยเออผู้ช่วยของเรานั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเพิ่ม CP ด้วยนะ เมื่อเราเปิดหาผู้ช่วยดีๆมาใช้นะครับ เนี่ยจริงๆใช้งานนี่ครับ เพิ่ม CP อันนี้ผมลืมเปิดนะ <laughs> เออ ผมลืมเปิด ผมลืมเปิด ผมได้มาแล้ว ผมลืมเปิด นี่ ตัวนี้นะครับ เราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็คือสามารถอ่าเสริมพลังนะครับ CP ก็จะขึ้นนะครับ เห็นป่ะตอนนี้ CP ผมจะหมื่นหนึ่งแล้วนะครับ เนี่ยหมื่นหนึ่งแล้ว นี่ อัพไป โอ้โห เรียบร้อยครับ เลเวลสอง นี่พลังต่างๆก็เพิ่มขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับสำหรับตัวละครช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าเราเอาตัวละครไปออกศึกนะครับ เราจะได้ status เพิ่มเติมจากเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่รู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ได้เอาตัวละครออกของเขาออกไปออกศึกครับ มันที่อยู่แบบเนี้ย ถ้าไม่ได้เอาออกศึกนะ อยู่ในตัวอะไรแบบเนี้ย เขาจะเพิ่ม status ตรงเนี้ยให้เราแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ ไม่ได้เยอะนะครับ แต่ว่ามันก็โอเคอยู่นะ พยายามเลือกในส่วนของผู้ช่วยนะครับ ให้ตรงกับสายที่เราเล่นนะครับ เออ แต่จริงๆชอบตัวไหนก็เอาตัวนั้นออกไปก็ได้นะครับ แล้วแต่ตัวอวย <laughs> ตัวอวยสำคัญสุดนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นพลังป้องกันนะครับ ตัวอวยสำคัญสุดนะ เราก็ต้องเล่นตัวอวยเนาะ แล้วเราสามารถปลุกพลังตัวนี้ได้อีกนะครับ ถ้าเรามีในส่วนของชิ้นส่วนตรงนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นระบบการเพิ่ม CP แบบคร่าวๆนะครับ นอกจากนี้นะครับ จริงๆมันจะมีในสารานุกรมอีกนะ ในการแปลงไอเทมต่างๆนะครับ เนี่ย เห็นปะมันจะมีพวก status ต่างๆ เมื่อเรามี status ตรงนี้นะครับ เราหาอุปกรณ์ตรงนี้นะครับ มาเปิดใช้งาน ได้พลังโจมตี ได้อะไรแบบนี้ ตัวนี้ลองอย่าลืมมาเปิดกันนะ คือมันมีค่อนข้างเยอะนะครับ เออ อัพมังกรก็ได้นะ ที่บอกไปนะครับ เนี่ย เห็นปะคือมีอะไรเยอะเลยนะครับ อืม อันนี้ก็จะเกี่ยวกับพวกปลาต่างๆนะครับ แล้วก็มันจะมีเกี่ยวกับตัวนี้ด้วยนะครับ ที่เป็นการ์ดต่างๆเนาะ เราสามารถเพิ่มในส่วนของ damage แต่ว่าตรงนี้ถ้าเราเอามาใช้ตรงนี้การ์ดหายนะครับ รู้สึกว่าน่าจะการ์ดหายเหมือนปลาที่ผมเคยแนะนำไปคลิปก่อนหน้านี้นะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในคลิปนี้เนาะ เอาเป็นว่าวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับการเพิ่ม CP สำหรับวันนี้สวัสดีครับ